วันนี้เรามาดูเครื่องกันแบบเต็มๆนะคะ นี่คือ HUAWEI Mate XS 2 นะคะ ราคาคือ 61,990 บาท โอเค ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่น่าจะเป็นการ unbox แบบเต็มๆของเราแบบมีกล่องครบเลยถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จากตัวกล่องของเขานะคะก็ดูดีมากๆนะคะ เพราะว่าณดุจเนี่ยมี P50 Pocket สีขาวสีขาวนะสีขาวไม่สีทองเกมเหมือนแกลืมดีไซน์กล่องอะกล่องขาวๆเหมือนมือถือปกติมาเลยปวดหัวมากอ่ะอันนี้ดีหน่อยแบบดูดีเลยนะคะ แล้วก็ยังโปรโมทในเรื่องของแอป Gallery นะคะเหมือนเดิมมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างตึงๆๆเปิดยังไงไม่รู้บอกเลย ขอเปิดอย่างนี้โหดูโลโก้หัวเว่ยดิ Oh my god เขาเขียนว่าอะไรเอ่ยโอ้โหภาษาจีนล้วนๆเลยวะ ไม่รู้ นดุจพูดได้เนี่ยนะฮะอ่านไม่ออกนะ โอ้โหตัวเครื่องสัมผัสได้นะสัมผัสได้นะอ่ะไว้ก่อนเลยมาดูตัวข้างในดีกว่าว่าเขามีอะไรแถมมาให้กับเราบ้างในกล่องนะครับเปิดออกมาปุ๊บถึงยังไม่รู้นะฮะทำตื่นเต้นไปงั้นโอเคเห็นละเข็มจิ้มซิมละอย่างแรกแน่นอนนะคะมีมาให้กับเราตรงนี้เข็มจิ้มซิมมีการเขาเรียกว่าออกแบบอะไรพิเศษหรือเปล่ามาดูกันแกะออกมาแล้วนะจ๊ะวัยรุ่นเปิดออกมาครึ่งโอ้โห มีแค่นี้เหรอ Hi What inside อ๋อเป็นเคสโอเค เป็นเคสนะคะ ตึงตึงตึงโอ้เป็นเคสแบบนี้นี่เองสารภาพเลยว่าถ้าใครได้ดูในนดุดไม่เคยจับรุ่นแรกด้วยซ้ำจำได้ว่ารุ่นแรกมาเนี่ยทางผู้บริหารหัวเว่ยเป็นคนถือแล้วก็ให้ทุกคนถ่ายรูปกันไม่มีบุญได้จับนะคะนี่เป็นXS รุ่นแรกที่เราเนี่ยได้จับเลยนะคะก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้1อันเนาะนี่น่าจะเป็นการเอาเข็มจิ้มซิมที่ออกยากที่สุดตั้งแต่เกิดมาแล้วนะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะไม่มีอะไรพิเศษเลยเสียดายจริงๆแล้วความพิเศษเนี่ยมันควรจะแบบมาถึงตรงนี้หลายๆยี่ห้อเนี่ยเขามีความพิเศษใส่ลงไปในเข็มจิ้มซิมซะด้วยซ้ำนะอ่ะอันนี้ไม่มีก็ไม่มีแต่อยากให้มีแค่นั้นเอง ถึงโอ้มาแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นหัวเว่ย Super Charge นะคะ66 วัตต์แล้วก็มีสายชาร์จมาให้กับเราด้วยนะคะ1เส้นเอาละงานนี้ดีเลยทีเดียวนะ อ่ะ มีแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้นอกนั้นเป็นแค่ขั้นบันไดเฉยๆขั้นบันได เรียกขั้นบันไดวะโอเคมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะวัยรุ่นทุกคน สำหรับตัวเครื่องของรุ่นนี้ยังอยู่ในฟอยล์กระดาษอย่างดีนะคะเฮ้ยเกือบหล่นแต่ไม่หล่น Oh my god what do you see ฮะคุณเห็นอะไรฮะความน่าสวยงามตรงนี้นะดุดถ้าพูดอังกฤษปุ๊บนะจะมีแปลมาให้ตามเสมอนะ <laughs> Not for sale นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ทางหัวเว่ยส่งมาให้กับเรานะ Oh my god ปกติตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรไหมเจอแต่ซัมซุงไง อันนี้โอ้โหโอ้ยขาดนิดนึงขอโทษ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 ขาดนิดนึง มาดูนี่กัน หล่อไหม พี่น้องครับ หล่อไหมครับ โอ้โห ดูดิ ดูดีมากเลยอะแล้วเขาบอกว่ากระจกเนี่ยเรียบจนเกิดจะเป็นแผ่นเดียวกันเลยจริงหรือไม่เอาดูจริงหรือไม่ฮะที่เขาบอกว่ารอยพับแทบจะไม่มีเลย คุณดูเองอะสะท้อนยังไงดี มีสะท้อนไฟให้ดูด้วย จริงหรือไม่ฮะจริงเนียนมากแทบไม่เห็นรอยพับจริงๆ confirm ว่าจริงแล้วเคสนี่ใส่ยังไงก่อนอันนี้จะเป็นยางนะไม่ได้เป็นฟิล์มอ๋อรู้แล้วมันก็จะติดเข้าไปตรงบริเวณนี้มันเหมือนมันไม่ใช่กาวซะทีเดียวนะอันเนี้ยนิดหนึ่งมันหนึบนิดเดียวเท่านั้นเองเหมือนน่าจะช่วยเอาไว้ยึด ให้มันไม่หลุดอ่ะอ่าฮะแล้วก็พับข้างหลังเข้าไปแบบนี้แล้วก็ประกบแบบนี้โอเคตอนนี้ก็มาเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะโอ้จริงๆมีฟิล์มนี่หนึ่งอันด้วยลืมถอดเดี๋ยวขอถอดฟิล์มนี้แป๊บนึงคือมันจะมีคล้ายๆกับจุดที่เป็นอย่างเงี้ยทั้งหมด3จุดเห็นปะ1 2แล้วก็3แบบนี้เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะเปิดดูกันหน่อยดีกว่าใครที่คิดถึงหัวเว่ยเราคงจะได้เจอกับกองทัพของอุปกรณ์หัวเว่ยมากขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้หัวเว่ยรุกตลาดหนักขึ้นเรื่อยๆนะเอาตรงๆนะหลังจากที่เห็น G Space นี่ดูแกห้าวหาญขึ้นเยอะอัดมาแบบแน่นๆแน่นๆมาหมดซีรีส์ Y Nova ก็มี โอ้โหเสียงที่คุ้นเคยตึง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 โหมันไม่ได้ยินมานานไหมสาวกหัวเว่ยต้องคิดถึงอะ Emotion UI ขอเสนอ เอาละเดี๋ยวเรามาลองเข้าเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะโอ้โหนี่ก็คือหน้าตา Welcome Screen อย่างแท้จริงนะคะ มีภาษาไทยอยู่แล้วนะคะนี่ยังไงก็ต้องมีนะคะภาษาไทยนี่ถือว่าเป็นของคู่คนไทยอยู่แล้วเพราะว่าหัวเว่ยทำตลาดในประเทศไทยนะคะดังนั้นรอมของเขาเนี่ยจะมีภาษาไทยเขาแปลไปแล้วอะยังไงมันก็สามารถใส่มาได้ทุกรอมเนาะโอเค Wi-Fi นะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรับ Wi-Fi ได้เร็วระดับ4กิกะบิตอะ 4,000 เมกเน็ตบ้านถึงแบบพี่จะเร็วไปไหน นะเดี๋ยวใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็เชื่อมต่อไปแล้วนะคะจริงๆแล้วมันเป็นตัว Wi-Fi 6 นะคะเห็นว่ามีเลข 6 ขึ้นมาด้วยการรับสัญญาณ Wi-Fi เราเตอร์อยู่ชั้นล่างนะเครื่องเนี่ยอยู่ชั้นบนแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวกำแพงมีกั้นแล้วก็ดูปิดประตูไว้ด้วยนะตั้งค่าลายนิ้วมืออะลายนิ้วมือของรุ่นนี้ใส่รหัสก่อนอะสมมุติใส่รหัสเป็นนี้ก่อนแล้วกันเรียบร้อยนะลายนิ้วมืออยู่ด้านข้าง โอ้ตอบสนองเร็วกันนะ เร็วเลยอะโหเร็วเลยอะเร็วจี๊ดๆพยายามไปให้ได้มากที่สุดนะคะไม่ให้ซ้ำกัน ให้ได้มากที่สุดในทุกๆตำแหน่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ขอบมีขอบเผื่อแบบเราแตะแบบโดนแค่ขอบอะไรเงี้ยเอาละเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมลงทะเบียนนิ้วมือเสร็จแล้วใบหน้าอ่ะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ด้วยเหรอเมื่อกี้เราใส่ไว้เนาะ โอเคเดี๋ยวดูใบหน้าหน่อยให้ฮาวันนี้ฉันสวยนะโอเคเรียบร้อยนะคะก็คือถือไว้เฉยไม่ต้องไปควงสว่านหน้าแต่อย่างใดHuawei ID เนี่ยเดี๋ยวเราจะยังไม่ใส่ละกันเพราะว่าจริงๆแล้วนดุดมีนะแต่มันต้องเข้าทางอีเมลด้วยเพราะมันมีรหัสป้องกัน2ชั้นไว้เป็น two factor นะ2ชั้นไว้เลยอ่ะไม่ติดตั้งก็ได้ภายหลังก็ได้นะฮะระบุตำแหน่งไหมอ่ะแล้วแต่เรานะคะนำเข้าข้อมูลไหมไม่ต้อง ก็เดี๋ยวเขาจะสอนเราใช้ gesture เนี่ยว่าแล้วโอเค อ่านก็จะมีแอปเนาะเบื้องต้นก็อ่ะลงไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรมาแล้วจ้าโอ้โหเป็นไงวัยรุ่นสีวอลเปเปอร์น่ารักดีเนาะสีม่วงๆสวยดีอ่ะเราชอบนะอย่างที่บอกเลยว่ามันโอเคมากๆอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนโฟกัสกล้องนิดนึงเนาะอ่ะตัวเครื่องก่อนนะเริ่มจากตัวหน้าจอก่อนหน้าจอเนี่ยจะเป็นจอแบบ10บิตแล้วนะคะจอภาพเนี่ยเมื่อก่อนกลางแบบสภาพนี้เลยนะ 6.5 นิ้วแต่ว่าเวลากางออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น 7.8 นิ้วพอเราแกะเคสมาปุ๊บนะคะเราต้องแกะเคสก่อนเพื่อที่จะกางแล้วเราดูก็รู้แล้วว่ามันต้องมีปุ่มนี่ safety นะคะกดปุ๊บเนี่ยตัวจอเขาจะเด้งออกมาแบบนี้นะคะจะมาดึงดื้อๆไม่ได้นะหักนะแล้วเราก็อันนี้ในระหว่างที่เราใช้งานเราอยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมุติว่าเรากางอยู่แบบนี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บเคสได้ไหม เก็บไม่ได้วะ เก็บไม่ได้ไม่มีที่จะเก็บมันก็คือเราต้องใช้แบบเนี้ยเหรอสภาพเนี้ยเหรอให้ถือเนี้ยเหรอ <laughs> แต่มันเอามาตั้งได้วะมันตั้งได้มันตั้งได้ดีดีดีตั้งเลยลูกตั้งไปลูกตั้งไปดีเหมือนกันนะ <laughs> มันประหลาดนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเราใช้อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเนี้ย อะไรของเขา เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันแบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวเครื่องของรุ่นนี้ชื่อว่า HUAWEI Mate XS 2 นะคะด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามี USB Type C นะคะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่เชื่อมต่อข้อมูลต่างๆเนาะแล้วก็มีลำโพงนะคะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเล็กๆเลยแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยนะคะถ้าโฟกัสยากอย่าว่ากันนะคะมันพยายามแล้วนี่นะคะลำโพงนะคะ USB แล้วก็ไมโครโฟนนะคะจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดตัวเครื่องบางมากบางเจี๊ยบเลยนะคะด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวลำโพงนะคะไมโครโฟนแบบนี้เนาะแล้วก็บานพับนะคะที่ก็บอกแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองเพียงแต่ว่าคนที่ใช้ ซัมซุงมาก่อนจะรู้สึกว่ามันมีการพับๆเนาะแต่เนี้ยมันจะต้องพับไปข้างหลังอันนี้อาจจะงงนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณแบบไปพับข้างหน้าแล้วว่าแหกแน่นอนนะคะอาจจะมีได้แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าอย่าหาทำดีกว่าเพราะว่าถ้างัดไปแล้วว่าไม่ดีแน่ๆนะคะตัว หน้าจอเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า มันแทบไม่เห็นรอยจริงๆนะคะไปดูสีขาวกันซึ่งเป็นสีปราบเซียนที่สุดแล้วปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีขาวเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีรอยหรือไม่อันนี้คุณผู้ชมเห็นรอยหรือเปล่าเราหักให้ดู รอยเนี่ยตำแหน่งรอยจะอยู่ตรงนี้นะเราหักออกปุ๊บคุณเห็นรอยหรือเปล่าแทบไม่เห็นโหเอาจริง มองไม่ออกเลยอะมองไม่ออกเลยจริง มันหายไปเลยดูดิ คุณดูดิ มันหายไปเลยอ่ะแบบโหล้ำมากเลยทำยังไงเนี่ย เจ้าตลาดยังมีรอยอยู่บ้างนะอันนี้มันโอ้โหมันแทบไม่เห็นเลยอ่ะนี่ว้าวมากผมให้เลยฮะ ชอบชอบหน้าจอตัวนี้กางออกมาแล้วนะคะจะมีขนาดอยู่ที่ 7.8 นิ้วเป็นจอแบบ OLED Display นะคะความละเอียดคือ 2480 คูณ 2200 นะคะก็เกือบจะเป็น1ต่อ1แล้วแหละแล้วก็ refresh rate นะคะ120 Hz พร้อมกับสีอยู่ที่ 1,000 ล้านสี 1 billion color นั่นเองนะคะสีสวยมากสีสวยมากจริงๆนะโอเคคราวนี้หน่วยความจำภายในนะคะของรุ่นที่เป็นในประเทศไทยของเราจะให้มาที่512 กิกนะคะแรมอยู่ที่8 กิกขับเคลื่อนด้วย CPU อย่าง Snapdragon 888 แต่ว่าเป็นรุ่น 4G นะคะแล้วก็กล้องหลักของตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่50 ล้านพิกเซลนะคะมี Ultra Wide 13 ล้าน Telephoto เนี่ย8ล้านพิกเซลนะคะพร้อมกับ OIS กันสั่นอีกด้วยส่วนกล้องหน้านะคะจะมีความละเอียดอยู่ที่ 10.7 ล้านนะคะเดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากันหน่อย นี่นะคะกล้องหน้าจะอยู่บริเวณนี้นะคะ 10.7 ล้านนะคะประมาณ 10 ล้านแล้วก็ตัวนี้ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ที่เราเห็นกันนะคะ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 รองรับ NFC นะคะแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้นะคะที่เข้าไทยนะ 4,600 มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 66 วัตต์นั่นเองคราวนี้ดูเรื่องการใช้งานที่หลายๆคนก็ต้องบอกว่าพี่ไม่มี Google เราต้องพูดทุกรอบเพราะว่ามันต้องเป็นการทำความเข้าใจก่อนว่าช่วงนี้ Huawei เขาฮอตฮิตชิตแชทมากขึ้นหรือว่าเริ่มมีการปล่อยของมามากขึ้นเพราะว่ามันมีตัว G Space เข้ามาช่วยนะคะเป็นแอป Third Party นะไม่รู้ใครทำขึ้นมาละแต่ว่างานนี้คือสบายหน่อยเพราะว่ามันทำให้ Huawei เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะคะ G Space ก็เข้ามาที่ Huawei App Gallery แบบเรานะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า เดี๋ยวค่อยอัปเดตนะ โอ้นี่คือคีย์บอร์ดตอนที่มันออกมาเป็น2อันนะ แบบว่ากางจอออกก็เวลาพิมพ์ก็ดูง่ายขึ้นนะเดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ดูนะ สมมุติเราพิมพ์ภาษาไทยนะทดสอบเฮ้ยง่ายว่ะ พิมพ์ง่ายมากเลยอะทดสอบพิมพ์ ไทย เฮ้ยง่ายง่ายง่ายแล้วจะแบบเหมาะมือมากในการจับแล้วก็กดแกเอ้ยดีมากเลยคุณนะอ่ะ test เฮ้ยคุณผิด test โอเคยอดเยี่ยมหรือว่าเราจะใช้วิธีการลาก tomorrow นี่ จบไปวัยรุ่นง่ายนะโอ้ดีว่ะเข้าท่ามากเลยโอเคก็ไป G Space นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ตัวเรานั้นสามารถที่จะเข้าไปนะคะแล้วก็ล็อกอินตัวของ Google แล้วก็ดึงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยออกมาใช้ได้เลยซึ่งมันก็เป็นการโหลดจาก Play Store ซึ่งตอนนี้ทั้ง P50 Pro นะดูด P50 Pocket Huawei MatePad 12 นิดๆ 12.6 ใช่ไหมก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะก็คือไม่มีปัญหาอะไรจนถึงตอนนี้ก็ไม่เจอเรื่องของการแบบมีล็อกอินซ้อนมาจากต่างประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราบอกได้ว่าเราไม่เจอจริงๆนะคะแผงการแจ้งเตือน แผงควบคุมโอเคนี่เราลดแสงลงนิดนึงเนาะ นะครับบางคนถามว่า G Space แบบว่าโฆษณาเยอะไหมน่าดูทำไลฟ์ไปแล้วนะคะชื่อพาทัวร์ Harmony OS แบบเต็มๆก็ไปดูกันได้เนาะอันนี้ก็โหแต่เราชอบตรงจอมากคือทัชดีมากนะคะตอบสนองดีมาก ความรู้สึกไม่เหมือนกับที่เราเคย touch พวกจอพับมาก่อนเลยคือมันมีความลื่นไหลแบบดีมากๆอ่ะ ดีมากแล้วก็ขอบจอบางมากๆเลยมาดูกล้องกันหน่อยดีกว่านะคะกล้องทำอะไรได้บ้างเนาะก็จะมีโหมดแล้วก็ UI หน้าตาการใช้งานเนี่ยแบบนี้นะคะมีรูปภาพวิดีโอมีโหมด Professional ด้วย โหมดมือโปรนะคะก็เดี๋ยวเราทับไปแล้วกันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงสำหรับโหมด Professional เนี่ยก็จะเห็นว่าทำได้หลายอย่างนะคะทั้งปรับ White Balance Speed Shutter นะคะ ISO ต่างๆรวมถึงการถ่ายไฟล์ JPEG L แล้วก็ RAW นะถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถ่ายไฟล์ RAW เนี่ยดูหน่อยสิว่า RAW นี้ได้เลนส์หลัก Ultra Wide ก็ยังได้นะไฟล์ RAW เห็นไหมแล้วก็ Telephoto ก็ใช้ไฟล์ RAW ได้เหมือนกันโอ้ดีว่ะ เพิ่มเติมกันหน่อยเนาะมีเลนส์ AR Slow Motion Panorama เคลื่อนไหวมุมมองคู่ Dual View เนาะแล้วก็ความละเอียดสูงโอเคใช้ได้ใช้ได้อะวิดีโอมาดูกันหน่อยวิดีโอเนี่ยก็จะมี ฟิลเตอร์ให้เราใช้งานกันนะคะแล้วก็ตัวนี้เซตตั้งค่าไปปุ๊บจะเห็นว่าเขามีความละเอียดสูงสุดนะคะได้ที่ 4K 60 4K 60 สามารถใช้งานได้ เริ่มมีความอุ่นๆขึ้นมาบ้างแล้วนะคะตรงนี้เฉพาะฝั่งนี้เลยฝั่งเดียวนะคะฝั่งนี้ไม่เป็นไรจะมีแค่อุ่นๆฝั่งนี้เท่านั้นเนาะอัตราส่วนภาพก็เท่านี้เนาะโอเคอ่ะดูกันไปตามนี้นะจ๊ะเพราะถ้าพูดหมดน่าจะไม่ทันเวลาเนาะโหมดรูปภาพนะคะแล้วโหมดบุคคลด้วยโอเคโหมดกลางคืนใช้ทุกเลนไหมทุกเลน กลางคืนได้ทุกเลนได้ทุกเลนแล้วก็โหมดรูรับแสงโอเคปรับค่า f ได้ 0.95 ถึง 16 โอเครูรับแสงนี่ได้ทุกเลนยกเว้นเลน Ultra Wide ที่จะไม่ได้เนาะ เอาละขอดูกล้องหน้าหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้ตอนที่ ทดสอบตัวของ ไอ้ปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ถือว่าใช้ได้อะดูหน่อย Hi เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยดีกว่าง่ายกว่าเฮ้ย ไม่ธรรมดานะอะ คือตอนนี้ตำแหน่งของการมองกล้องของเราอ่ะมันผิดเพี้ยนไปเพราะว่ากล้องมันอยู่มุมนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลอง ถ่ายจากมุมนี้ดูอีกรอบหนึ่งมองไปทางนั้นถ้ามองจอเนี่ยตามจะไปทางนั้นเลยต้องมองมาทางกล้องแทนทางนี้ นะคะก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เนาะงานวิดีโอกันหน่อยดีกว่าวิดีโอกล้องหน้าเป็นไงบ้างวิดีโอกล้องหน้าปั๊บ 4K 60เหรอโอ้กล้องหน้า 4K 60เอาละใช้ได้ โหมดกลางคืนกล้องหน้ามีไหมมีกล้องหน้าโหมดกลางคืนก็มีโอเคตามนี้เลยนะคะ เรื่องกล้องถ่ายภาพจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องไปลองถ่ายดูเพราะว่าจริงๆแล้วหัวเว่ยเองก็พูดตรงนะที่ผ่านมาก็ไม่ได้เก่งตัวกล้องหน้ามากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงในเรื่องของการถ่ายกล้องหน้ามากๆจริงๆนะปีนี้เนี่ยแบรนด์เกาหลีเองนี่โอ้โหพัฒนากล้องหน้ามาเหนือชั้นมากจริงๆนะฮะต้องยอมรับเลยว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆตัวนี้เนี่ยอะลองเล่นดูแล้วสัมผัสได้มาจากตัว หน้าจอก่อนที่รู้สึกได้เลยว่าลื่นไหลแล้วก็ดีมากๆอันนี้เราชอบมากเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราใช้สมาร์ทโฟนปกติเลยจริงๆนะคะไม่รู้สึกว่าเราใช้ตัวของจอพับอยู่เลยนะคะคราวนี้ลองพับอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึงนะว่าเวลาเราพับกลับไปอะไรเงี้ยอ่ะ แบบนี้น้ำหนักเป็นไงบ้างน้ำหนักจะดูเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่ามันก็จะทิ้งตัวไปที่อันเดียวเนาะการประกบนะคะก็สนิทนะคะเพราะว่ามันพับไปด้านหลังด้วยเนาะเดี๋ยวเราลองเข้าiQIYI ดูนิดนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูว่า เสียงลำโพงเป็นยังไงบ้างเนาะลองดูนะเสียงลำโพง เสียงลำโพงดีเลยนะดีเลยอ่ะ โอ้ เสียงลำโพงคือดังมากแล้วก็มีมิติมากเป็นลำโพงที่เสียงดีมากมีโฆษณาด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ VIP เดี๋ยวลองกางจอดูกัน นะอย่าลืมเนี่ยเกือบลืมแล้วกดก่อนกดก่อน อ่ะ โหคือเสียงแบบดีมากนะเมื่อกี้ เนี่ย โหเสียงแบบกระหึ่มมากอ่ะกระหึ่มมากจริงๆโอ้โห โอ้ดีเนาะ โหดีว่ะเสียงดีมากเลยอ่ะเสียงดีแบบดีมากๆนะคะดีมากๆเลย วันนี้อาจจะพรีวิวกันไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ HUAWEI Mate XS 2 นะตัวนี้มีฉายภาพไร้สายยังไงเดี๋ยวพวก Desktop Mode Computer Mode อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูต้องไปลองดูอีกทีนึงว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูรีวิวกันแล้วกันเนาะตอนนี้มันค่อนข้างดึกมากแล้วแล้วก็มันเป็นคลิปแบบค่อนข้างเร่งด่วนนิดนึงเพราะเดี๋ยวดูจะต้องบินไปต่างจังหวัดบินไปต่างจังหวัดแหละไม่ต้องบินหรอกโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะ Mate XS 2 ตัวนี้ฝาก Unbox ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวไปลองใช้นะคะอย่างเต็มที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกแล้วกันว่ามันทำได้ดีขนาดไหนเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย